ร้อน
เขาว่าตัวขาวข้าวมีตัวเท้าข้าไป
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งถ่ายเปิดเปิดรถก่อนไหม
ไม่รู้มึงจับนกไล่หมดเลยจะหรือ
อ๋อ
เออ แล้วแต่ยายมึงไปแต่เกณฑ์ กาฟิวลำลึกกาฟิวแล้ว ลำลึกกาฟิวเลยไหมเลยกาฟิวมันไม่ใช่ยาไปไม่ได้คืน
ฮะ
ฮ่า
เออไม่ใช่ยาไป
เหยียดแหมม
ก็ไม่ได้นอนดีไม่ได้นุ่ม
กลับนี่วะกูอยู่วะเออน้องไปรถถึงแกนเลยไม่กลับนี่น้องไม่กลับนี่ก็เธอทำท้ายอยู่พักนึง กูบอกให้ไปกูให้เรือแล้วอ่ะแม่กับรถคนแกมันจะไปไหนที่มันเรือแม่ กูให้เรือยายตีกัน เขาถึงเลยรถคนแก่
เอา
กูไม่เหลือแล้วที่มันไม่ไปรถคนแก่พอกูอ่ะบอกกูบอกกูจะป้ากาฟิวกับรถคนแก่
ดอ พี่จีเร่งพี่จีลง
เออ มันนุกเลยโยมมึงเอาผลหมาไปเล่นแข่งกันนะผมนะ เออ นั่นหรือพี่เบสมึงลงจิตให้โลลอง
จะปิดเครื่องอ่ะดิ
นั่นปิดแล้วกูว่า